เอาเลยน้องม่อนปิดเลยปลดเลย ลงมดเหรอ นี่ช่อนี้สวยมากทุกคน อืม
น้องจะลงไป
ใสแจ๋ว ปึ๊บ อืมอยู่กลางทุ่งนาแล้วนะทุกคนบอกเลยว่านี่เยอะมาก ดูต้นนี้กันเต็มเลยต้นแรกก็จัดเต็มเลยนะทุกคนแบบลูกกำลังสวยเลยนะหน้าเนี้ยหน้าเนี้ยเป็นหน้าของลูกนมแมวเลยทุกคนนี่มาดู นี่อันนี้คือลักษณะของต้นมันนะครับ ดูเป็นไงดูนี่ เต็มเลย ไปเดี๋ยวเรามาเก็บกัน อืม หนึ่งช่อ รสมันก็จะหวานหวานเปรี้ยวๆนะครับ มา อืม มาดูกันว่าเราจะได้เยอะสักแค่ไหน อืม อืมโอ้โหลูกเขียวๆก็เยอะนะนี่ดู เขียวๆเต็มต้นเลย โอ้ยังไม่สุก เราเก็บเฉพาะที่สุกไป อืม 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 เป็นผลไม้ป่าที่หาง่ายมากทุกคนนี่ดู ฟิลแบบ ทุ่งนา อืม นมแมว ไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกว่าอะไรนะครับต่างจังหวัดทุกคนมีไหมจังหวัดอื่นมีไหม อันนี้คือภาคใต้สงขลานะครับเขาเรียกว่านมแมวครับผม คล้ายๆนมของแมวนะครับ อืม โอ้ช่อนี้สวยมาก นี่ดู ช่อนี้สวย นี่ทุกคนดูอันนี้แค่ต้นแรกนะทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าน่าจะสิบห้า สิบห้าช่อได้นี่ นี่ต้นที่สอง โอ้อันนี้ไม่ค่อยสุกนะครับไม่เอา อันนี้ได้ไหมอันนี้ก็ได้แล้วนะอันนี้เหลื่อมๆ โอเค อันนู้นเหี่ยวแล้วนะครับไม่เอา มาดูกันว่าพี่แมนจะหาได้เยอะสักแค่ไหนทุกคน ได้เพิ่มมาอีกแล้วครับผมนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าช่อนะครับ ปะนี่มาหากันต่อครับผมมาดูซิว่าเราจะได้เยอะสักแค่ไหนทุกคนปะ ต้นนี้มีไหม มีแต่ลูกเขียวๆอยู่นะครับต้นนี้ไม่ค่อยมี โอ้ มีมีต่อด้วยทุกคน เมื่อกี้ต่อผ่านไประวังด้วยนะใครมาหา ระวังรังต่อด้วย ไม่มีนะต้นนี้ อันนี้ก็ไม่ค่อยมี เห็นอยู่หนึ่งลูก โดดๆน่าจะสุกไปแล้วนะครับต้นนี้ โอเคจุดนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวเราไปหาจุดอื่นกันต่อทุกคนไป
น้ำมันนี้ลงไปดึงแม่ง แดงก็ลุงเร็ว
อืม
ไม่ทุกไม่ทุกไม่ทุกนะทุกนะทุกนะ แม่กับพี่กี้ อยากลอง
เออในป่าบ้านเราน่าเยอะนะ
เฮ้ยไม่กิน
วันนั้นเห็นหลายต้นเลย
มันทิ้งคุณแมวแล้ว
เดินไปสวนตะวัดน่ะ
อืม
อืออ้าว ระวังหลุนนะ
เอาเถอะ ตรงแล้วมันภาษายาแล้วก็
ลูกแมว
นี่ วิธีปลดนะครับมันจะมีข้อของมันทุกคนนี่ ข้อตรงนี้นี่ข้อนี้เห็นไหมเห็นข้อรอยต่อไหม เรากดตรงนี้ปุ๊บนี่ง่ายๆเลย นี่ช่อนี้สวยมากทุกคน อืม
นี่น้องจะลงไปหา
ใส่แจ๋ว ปุ๊บ อืมโอ้โหมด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 
ลงไปหา
นี่พี่หมูเจอนะครับ ไป โอ้ลูกนี้สวยมาก ลูกบักเอกเลยดู
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาเลยน้องม่อนปิดเลยปลดเลย
มดนะ
ลงมดเหรอ
ไหนกัดมือเปล่า
อันนี้ลูกเล็กนะครับดูดิลูกนิดเดียว อืม แล้วก็ตรงนี้ลูกเม่านะทุกคนกินกินได้นะ กลับมาหาแถวบ้านนะครับมีอยู่ ช่อหนึ่ง มีเจ้ามดแดงอยู่ด้วย อืม อืม หนึ่งช่อแถวบ้านรู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์ลูกเล็กทั้งนั้นเลยนะทุกคนดูดิ ลูกกระจิ๊ดหนึ่ง ดู น้ำแมว <laughs> ไม่ใช่นมแมวนะน้ำแมว นี่ ได้มาห้าช่อครับผม นี่ทุกคนดู ไม่ใช่นมแมวนะนมแมวแถวบ้านนี้มีแต่อันเล็กๆอ่ะ <laughs> นมแมว และนี่ครับผมลูกนมแมวทั้งหมดที่เราหาได้วันนี้ อือหือนี่ขนาดหาแค่แป๊บเดียวนะครับ ดู หนึ่งตะกร้าทุกคน โอ้ โอ้ มากินกันทุกคน ลูกมันจะออกเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวแกะให้ดูทีละลูก อันนี้พวงสวยๆ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยทุกคนนี่ ดู เห็นไหม เห็นไหม มันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆ อืม อันนี้หวาน ไปทางหวานซะมากกว่า อือหือ อือหือ กินเข้าไป อือหือ เปลือกนี้มันไม่กินนะทุกคน เรากินแค่เนื้อมันนิดเดียวอ่ะ นี่ดู อืม เห็นชัดไหม มันคล้ายๆกับเสาวรสอะทุกคนเนื้อมันอะ เนื้อมันคล้ายๆกับเสาวรส ปึ๊บ อือหือ อันนี้ออกเปรี้ยวๆหน่อยๆ โอเคทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปซัดไอ้เจ้านี่ก่อน ว่าใครเคยกินบ้างนะ ใครเคยกินกดหนึ่งมาครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม